สังเวียนมวย เยาวชนกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับศึกมวยไทยพันธมิตรมวยฮิตวันจันทร์นะครับ จัดโดยกลุ่มพลังใหม่โปรโมเตอร์กรธนพลวิไลเลิศนะครับหรือว่าคุณเงาะบางกะปิ พร้อมกับทีมงานนะครับวันนี้มวยไทย5ยกกลับมาพบแฟนๆเหมือนเดิมครับทุกวันจันทร์ครับจากสนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมืองวันนี้ อัดแน่นจัดเต็มครับ น่าสนใจอย่างยิ่งส่วนคู่แรกเปิดรายการวันนี้ที่พิกัด113 ปอนด์นะครับเพชรมงคล ทีบีเอ็ม ยิมเจอกับแก้วมงคลศิษย์บอลสกลนะครับไปดูโปรไฟล์ของมวยคู่แรกกันเลยครับคุณนกครับ
อ่ะไหวครูเรียบร้อยเริ่มแข่งขันแล้วนะครับ เอาแบบกระชับกระชับกันแล้วครับเพชรมงคล ทีบีเอ็ม ยิมครับนักครินทร์ เพชรดงทองครับเจ้าต้นครับ16 ปี169นะครับ จากชะอวดนครศรีธรรมราชครับ ลูกศิษย์ของเสียไก่เสียตั้มครับ มีหนึ่งอุบลกับเสือบินฉลามดำหนึ่ง ทีบีเอ็ม ยิมครับ อยู่ด้านล่างครับ ชอบเพชรธงชัยครับ61ชนะ52แพ้9นะครับ คู่ต่อกรมุมน้ำเงินครับเตี้ยสั้นกว่าเยอะครับแก้วมงคลศิษย์บอยสกลครับ เกียรติศักดิ์พึ่งพรหมนะครับ เจเล่ครับ23 158นะครับ จากนาว่านครพนมครับ หาดไทยจงเจริญครับเป็นหัวหน้าคณะเทรนเนอร์ ครูอัดนะครับชอบน้องโอครับ35ชนะ30แพ้5ครับ
ครับ มาดู3ฟอร์มหลังของคู่นี้นะครับสำหรับทางด้านของเพชรมงคลนะครับชนะคะแนนบัวขาว สมการโยธานะครับแล้วก็แพ้คะแนนเพชรดอลล่าสอบริสุทธิ์ครับล่าสุดนั้นชนะนอก เพชรหนองบัวสนหารปีกไม้ยกที่3ครับส่วนทางด้านของแก้วมงคลนะครับไฟแรกก็นะครับใน3ไฟครับชนะนอกยอดนำชัยแพ้แท็กในยกที่2แล้วก็มาแพ้คะแนนเพชรเมืองไทย ทีบีเอ็ม ยิมนะครับ ล่าสุดครับชนะคะแนนหินเหล็กไฟเกียรติพรเทพที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือ3ฟอร์มหลังของทั้งคู่ครับฟอร์มล่าสุดนี่ชนะทั้งคู่นะครับ
ครับ วันนี้ครับมีผมพิเชษฐ์เรืออินครับคุณเชื้อชัยในรายการและก็คุณเพียรเทพรื่นเพียรนะครับร่วมกันบรรยายครับ
ครับ
นำความมันมาเสิร์ฟให้กับบรรดาแฟนๆได้ติดตามกัน ในช่วงแรกนี่ ทางสถานีโทรทัศน์ JK18 Top News นะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับจนถึงเวลา 2 ทุ่มนะครับ มาดูครับคู่แรกเปิดรายการวันนี้113 ปอนด์เพชรมงคลกับแก้วมงคล นี่คือสัญลักษณ์แห่งความมันนะครับ มวยไทย5ยกโดยกลุ่มพลังใหม่ครับโปรโมเตอร์สมานสกุลเมตตา กรธนพลวิไลเลิศนะครับ ดูครับ
มีลำตัวแล้วครับทางด้านของแก้วมงคล ยิงขวาลำตัวทักทาย กล่าวว่าเกมสั้นๆน่าจะได้ลุ้นอ้าวติดตามดูครับแก้วมงคลมุมน้ำเงิน
ขยับเดินเลยนะครับในช่วงท้ายปลายยกจุ้งเดินหมัดขวาครับหมัดขวาตามไปดีนึง แหมเข้มข้นขึ้นแล้วนะครับ
ทุกจังหวัดแล้วนะครับทุกสาขานะครับก็เรียกว่ามีเกือบทุกจังหวัดแล้ว ใครสนใจอยากจะซื้อแฟรนไชส์ก็ติดต่อได้นะครับ ดูภาพช้ายกแรกครับ
ยกที่สอง
ยกสองครับ
ติดตามครับยกที่2ครับเพชรมงคลกับแก้วมงคล113 ปอนด์ จะเห็นนะครับการเปิดเกมบุกของแก้วมงคลนะครับ เสียช่วงนะครับ เป็นฝ่ายขยับเดินเดินเร็วขึ้น หนักแรงครับหมัดขวา ช่วงในขวาครับ วันนี้ ทีบีเอ็ม ยิมนี่ มาชก2นะครับ
ครับ
เพชรมงคลฝ่ายแดง คู่ต่อไปก็เพชรเมืองไทยครับนักชกดาวโรจน์ฟอร์มแรงครับ มาดูว่าวันนี้จะกี่วินครับจะกลับค่าย2วินหรือเปล่าครับ
ถามคุยเมื่อตอนเย็นเดินผ่านมาแบบคุยกี่วินดีบอกมันต้องสองวินมันต้องสองวิน ส่วนจะทำได้หรือเปล่าครับดูครับคู่เปิดหัวคู่แรกนี่เพชรมงคลเจอกับแก้วมงคลมงคลทั้งคู่ครับคุณนพครับ
เดี๋ยวติดตามครับ เริ่มสนุกแล้วนะครับ สั้นกว่าต้องขยับครับทางด้านของแก้วมงคลนะครับ ลงทุนเบียดเข้าไปครับ หลุดแล้วโดนเต็มกลางหลังเลยครับ อย่าหลุดครับมวยแบบนี้หลุดแล้วมันจะเห็นชัดนะครับ ต่อยหน้าไว้ขวางไว้กากบาทไว้ดึงแทง ครับเสียงเชียร์ทีมเชียร์ ทีบีเอ็ม ยิม เสียไก่มานะครับวันนี้หลังมุมแดงครูอีสตูลสั่งขวางหน้าแล้วสกรูถอยหลัง รัดได้จากตีไม่ถนัดครับคุณพิเชษ
ตามกันเลยนะครับ เสียงเชียร์เริ่มสนั่นหวั่นไหวแล้วนะครับเหมือนเดิมนี่ครับ สัญลักษณ์แห่งความมันนะครับ แฟนๆนี่ ทางช่อง JK18 Top News พลังแห่งความจริงครับคือที่สุดแห่งข่าวสารครับ ต้องช่องนี้เลยครับขยับเดินต่อเร็วขึ้นกับหมัดขวาแข้งขวามา ฝ่ายแดงครับเพชรมงคล ดูลอยดูสูงกว่าครับ ชกเกมรับสะบัดด้วยซ้าย เอาลูกนี้ แข้งขวามาหนึ่งทีเอาแล้วครับ ทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งเข่าใส่กันเลยครับ
ครับเริ่มจะออกแข้งได้มากขึ้นแล้วครับแก้เพชรมงคลนะครับนิ่งๆตั้งรับมีถีบมีขวางหน้าและดีดแข้งขวาสกัดด้วยมีแยบ แก้วมงคลก็พยายามจะเบียดครับขอลุ้นนายครับ
ครับลูกบิดลูกกระชากครับ เป็น2แรงบวก2แรงเหวี่ยงนะครับ แม่แต่ดูทรงแล้วจะดื้อเลยครับทางข้างของแก้วมงคลศิษย์บอยสกล เตี้ยสั้นกว่าหน่อยครับต้องเบียดใกล้ๆครับ ต้องขู่น้องไม่โดนครับแม่ต่างคนต่างวืดจั่วลมนะครับ
ตั้งรับเหนียวแน่นนะครับเพชรมงคลมีทีบมี ยกบังอาวุธด้วย ยกกาสูง ไปยกที่สองนี่เริ่มจะเหงื่อเริ่มซึมแล้วครับเริ่มจะออกอาวุธมากขึ้นหมัด 1-2 มาแล้วครับ แก้วมงคลต่อยเสร็จแล้วก็ล็อกนายไว้ก่อน
ช่วงท้ายปลายยกนะครับเสียงระฆังมาครับพักครู่เดียว
ครับผ่านไป2ยก ดูภาพช้าครับผลงานของทั้งคู่ครับหลุดครับ วางยังเป็นปลายเท้านะครับ รูปร่างดีกว่าแน่ครับทางด้านของเพชรมงคล ทีบีเอ็ม ยิมนะครับ วัย16 ปีจากนครศรีธรรมราช ส่วนแก้วมงคลนั้น23แล้วครับนครพนมครับ2นครใหญ่เหมือนกันครับ
ครับ
คนละภาคคนละฝั่งครับดูกากบาทครับ
สิ
แล้วตั้งแล้วแทงนะครับ
งอีสานนะ
ไม่รีบครับนี่ครับนี่ครับซ้ายหน้าซ้ายคืนนะครับ ดิสเบรกไว้ครับ จับยกนะครับ ต่อยก็ยังคล่อมไปคล่อมมาจะเตะ
เดชครับ
ครับพูดถึงวันเกิดนะครับก็ขอ happy birthday ย้อนหลังกรรมการธนดลอยู่เบิกด้วยเมื่อวานนี้15 ตุลานะครับเป็นวันเกิดของอาจารย์ธนดลอยู่เบิกครับ happy birthday ครับ
ครับ
คุณนกครับ
ไปกันต่อครับแฟนๆครับ บุญทำให้เกิดเกิดแล้วให้ทำบุญครับ เกิดแล้วต้องทำความดีสร้างความดีกันต่อไปเอาครับบนเวทีไม่สนแล้วครับต้องเบียดเข้าไปใกล้ๆครับแก้วมงคล ออกแล้ว แม่อยากจะทราบว่าทรงผมแก้วมงคลตัดร้านไหนครับคุณพิเชษฐ์
มาเอางัดงัดมัดขวา เอาละครับลงล่างตี แหมเพชรมงคลนี่ ชกเกมรับนะครับ เกมบุกอยู่ที่แก้วมงคล เดินชนต่อ เชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับเจาะล่างล็อกมา นี่นะครับสัญลักษณ์แห่งความมันมวยมันมวยพลิกครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์ครับศึกมวยไทยพันธมิตรมวยฮิตวันจันทร์ครับคุณเพเทพ
ครับก็เรียกว่าวันจันทร์นี่เปิดหัวคู่แรกนี่มักจะพลิกนะครับดูที่ว่าวันนี้จะพลิกหรือเปล่าครับแก้วมงคลยิงมาแล้วปั้มดาวรัดเอวรัดเอวคลึงมาคลึงมาไม่ถนัดกรรมการอนุพงศ์สากุลแยกออกมาเดินเหมือนเดิม แต่ซ้ายนำล่องไปตามตัว เพชรมงคลดักด้วยซ้ายเท้าหน้า พยายามขวางขวางล็อกในล็อกในตีอ้าวดวลเข่ากัน ยังไม่ถนัดกรรมการแยกออกมาว่ากันใหม่
ยังเป็นฝ่ายลงทุนนะครับ แก้วมงคลศิษย์บอลสกลมา ดึงถอยหลัง แม่มัวแต่ไปจะเขี่ยขาให้ล้มนี่มันพอไม่ล้มนี่มันจะเห็นชัดนะครับ เสียศูนย์เสียทรงจะต่อยต้องต่อยเลยครับ จะต่อยต้องต่อยเลยครับ ไปเงื้อไปง้างนี่ไม่ได้ครับโดนรวบอีกแล้วครับเพชรมงคล รวบแก้วมงคลเอาไว้ครับ เอาละครับ
มงค
เดิน
ลทั้งคู่นะคุณเชื้อชาย
ครับผม
เพชรมงคลกับแก้วมงคลนะครับจำให้ดีนะครับ อ้าวเพชรมงคลคอยถีบดันไว้อ้าวไล่แขนมา ล็อก ยังไม่ถนัดกับแก้วมงคล เดินบุกต่อ บุกต่อไม่รอใครครับ
เจอถีบเจอเบรกเอาไว้ครับ เพชรมงคลนั้นนิ่งกว่าครับมีลูกถีบ สายเท้าหน้าครับทำลายจังหวะการเดินต่อยหมัดของแก้วมงคลแก้วมงคลก็ต่อยหมัดแล้วรัดเอวหมุนตีหมุนตีแม่ยังไม่ได้น้ำได้เนื้อสักเท่าไหร่ครับกรรมการแยกออกมาว่ากันใหม่เกี่ยวแล้วต่อยหมัดขวา อ้าวเดินเหมือนเดิม
ซ้ายหน้าคอยดีดไว้นะครับทางด้านของเพชรมงคล้อ้า
โอ ย
ว เรียบร้อยครับ
แม่
โดนนับไปแล้วนะครับ ไหวหรือเปล่า
ไหวไหม ยังไหวครับยังไหวแม่โดนไปชุดหนึ่ง
ตีขีบมาแบบนี้ไม่เหลือนะครับขีบแบบนี้ไม่เหลือครับมันต้องสวนด้วยหมัดด้วยศอกไม่ไหวครับไม่ไหวครับสิโรราบครับโอ้โห
โอ้ ย เข่าซ้ายเต็มๆครับดอกเดียวครับแม่ได้นับแล้วมาแทงซ้ายดอกหนึ่งเรียบร้อยครับ ประเดิมสวยครับวันนี้ทีมเอ็มยิมชนะน็อกไปในยกที่3นะครับทางด้านของ
เพชรมงคลนะครับทีบีเอ็ม
เพชรมงคล
ยิมครับวันนี้มาชก2ประเดิมชัยไปแล้ว1นะครับ มาดูภาพช้านะครับคุณเพียรเทพครับ
โอ้โหครับเดินเข้าหานะครับแก้วมงคลแล้วมาเจอแทงขวาครับลิ้นปีครับคอกางเกงนะครับลงไปจุก แม่เป็นผมนี่ผมไม่ลุกแล้วนะ <laughs> แม่ลุกขึ้นมาโดนอีกแต่ยังก็ ชื่นชอบในน้ำใจครับ แล้วดอกสุดท้ายครับโดนเข่าขวาอีกทีหนึ่งเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับ ยุติการแข่งขันเลยครับ
เราพักกันครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับมวยคู่ที่2ครับ